ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมแบงก์กาลาดครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับ โกซีรีส์ครับกับสีขาวมุก เป็นสีเทาเหลือบม่วงอมชมพูมุกครับ ตัวเนื้อสีนะครับเป็นสีผสมพิเศษของทางอู่แบงก์กาลาดครับพร้อมเกรดแลกเกอร์เป็นแลกเกอร์นกแก้ว ให้เพื่อนๆดูความเงาความเนียนของเนื้อสีได้เลยนะครับ พร้อมอุดรูห้องเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูห้องเครื่องครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อแบงก์กาลาด 0867875548 ครับ ขอบคุณครับ